Let's do this. I will kick the unliving crap out of you and you, especially you. How you like that?
สวัสดีครับนี่การ Last Name แล้วนี่ก็มา Review หนังกันที่ชื่อว่า Ghostbuster หรือชื่อไทยชื่อว่าบริษัทกำจัดผีนั่นเองนะฮะเน้นสัตว์เหลือเกินแหม สำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะก็เคยมีมาแล้วเมื่อ30ปีที่แล้วนะฮะก็เป็นชายล้วนหมดเลยแล้วก็เลขาอีกหนึ่งคนก็แค่นั้นแล้วมีนางเอกนะฮะ ซึ่ง เมื่อ30ปีที่แล้วเป็นหนังที่ดีมากๆดีขนาดไหนดีเท่ากับ Jurassic Park กับ เขาเรียกว่า Star Wars นะก็อย่างนั้นเลยนะมันแบบมันดีมันแบบมันเป็นหนังที่แบบ โคตรดีเกินนะมันดีมากแล้วก็ จะจดจำไปตลอดไปเป็นตำนานนะฮะแหมทำออกมา2ภาคนะฮะแล้วก็ ไม่พุ่มกับสิอะไร คนเล่นตายนะฮะทำให้ไม่มีภาคต่อนะก็จะเขียนบทภาค3ไปแล้วก็คนเล่นก็ตายอ่ะนะ ก็ทำให้ห่างหายกันไปนานแล้วก็มีแอนิเมชันนะฮะแล้วก็มีวิดีโอเกมชื่อว่า The Ghostbuster The Video Game นะซึ่งออกมาก็ทำมาได้บอกดีมากเป็นเกมจากหนังที่ทำมาได้ดีเกินอ่ะดีมากเลยนะฮะ พอกลับมาคราวนี้นะฮะก็ได้ผู้กำกับนะก็คือหลังจากที่ทำภาคต่อไม่ได้แล้ว ก็มอไซค์แหมหลังจาก เขาทำไม่ได้ก็เอา แบบ reboot มาหมดเลยแล้วก็คิดเนื้อเรื่องให้เป็น reboot หมดเลยฮะคือ Ghostbuster นะก็เป็นฉบับนี่แหละที่2016ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงหมดเลยแล้วก็ชายหนึ่งคนนะฮะก็มีแค่นี้แหละนะสำหรับเรื่องนี้นะมันจะออกมาดีหรือไม่นะฮะแต่ก่อนจะพูดว่าจะ Review ก่อนเนี่ยก็คือ หนังเรื่องนี้นะฮะก็โดน dislike กันไปเยอะนะฮะหลังจากที่เราเห็นแบบตัวอย่างใหม่ก็เป็นอันดับ9ของโลกเลยใน YouTube ที่โดน dislike เยอะที่สุดนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าแหมหนังมันจะดีแบบว่าสำหรับผมก็รู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังรู้สึกว่าผิดหวังมากกว่าว่าเฮ้ยตัวอย่างโหทำอะไรวะเฮ้ยเห็นแบบนี้มันจะใช่เหรอวะพอฟิกเล่นกำกับอย่างนี้กำกับดีหรือวะคือหนัง spy มันคือเขากำกับดีนะแต่ผมว่าไม่รู้ว่ามันจะแนว Ghostbuster มันจะได้หรือเปล่าเพราะว่า หนังเขามันแบบไม่เหมาะกับไอ้หนัง Ghostbuster แน่นอนเพราะต้องแบบออกบ้าๆบอๆตลกแล้วก็แบบออกจะรุนแรงนิดๆนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้า Ghostbuster หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามา Review กันเลยว่าจะดีหรือไม่นะฮะ สำหรับในเรื่องของ Ghostbuster นะก็มีอยู่ว่าอีลินนะฮะเอบบี้แล้วก็จูเลียมฮอสแมนนะฮะกลุ่มนักวิทยาศาสตร์สาวมหาลัยนะที่โคลัมเบีย ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสิ่งธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะก็เลยตั้งกลุ่มเมื่อแบบปราบผีอะไรอย่างนี้แบบไปถ่ายคลิปผีอะไรอย่างนี้นะฮะจนกระทั่งนะฮะมีคนมาร่วมด้วยในบริษัทกำจัดผีก็คือ เพตตี้โทเรนนะฮะที่พนักงานสาวสถานีรถไฟซึ่งเป็นคนดำไปเลยฮะ ผู้ที่รู้เกี่ยวกับนิวยอร์กแล้วก็เควินนะหนุ่มสุดหล่อคนเดียวในบริษัทนะฮะซึ่งบื้อๆนะฮะแล้วก็พวกเธอต้อง ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับพวกผีนะเพราะว่ามีใครไม่รู้คนนึงนะที่ ปลดปล่อยผีเพื่อมาให้แบบมาทำให้เกิดเรื่องที่ใหญ่กว่านี้นะฮะทำให้เหลือสี่สาวคนนี้นะฮะต้องมาจัดการนั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องก็ออกมาได้ค่อนข้างบอกเลยว่าโอเคมากนะฮะในส่วนอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องที่ปูมาหรือจะเป็นเกี่ยวกับการที่แบบทำเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำมาได้ดีมากนะฮะ สำหรับมุกตลกก็ทำออกมาได้แบบ ก็มีแป๊กมั่งนะฮะก็แป๊กก็มี ก็แบบตลกก็มีนะฮะก็ไม่ได้ว่ามันจะแป๊กทั้งหมดนะฮะ แต่ในเรื่องโดยรวมออกมาทำออกมาได้ดีฮะคือปูทำให้แบบออกมาดูแล้วแบบมันดีนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่ ทำออกมานะฮะคือทั้งส่วนของ เขาเรียกว่าในการแบบ sequence หรือเรียกว่าแบบเอาใจแฟนๆรุ่นเก่าๆนะฮะ คือตอนที่ผมดูตอนแรกตัวอย่างโอ้ยหนังมันไม่ดีแบบมันหนังมัน อะไรวะหนังอะไรไม่รู้เนี่ยทำดีหรือเปล่าพอผมไปดูนะโอ้โห ดีมากๆฮะคือมันดีหลายๆอย่างที่ออกมาดีนะคืออย่าไปเชื่อ dislike นะใครที่ dislike นะก็ผมก็ไม่ถือว่าว่ากันเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามันก็เฮ้ยตัวอย่างมันทำไม่ดีมันอะไรไม่รู้อะแต่พอไปดูจริงๆมันดีเกินคาดมากนะคือมันแบบมันเกินคาดคือผมเป็นคนหนึ่งที่แบบดูว่ามันไม่น่าจะรอดไม่น่าจะสนุกอะ อะไรเงี้ยแบบมันดูมันไม่น่าจะใช่คือผมผิดหวังด้วยซ้ำตั้งแต่ดูใน trailer นะแต่พอมาดูจริงๆเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่าเกินคาดแบบมหาแบบมันดีมันมากเลยนะแต่ก็ขอบอกอย่างนึงว่า รู้สึกว่าภาคนี้ค่อนข้างเนื้อเรื่องจะออกไปเอื่อยเฉื่อยหน่อยนะก็ไม่ได้ก็คือว่าเอื่อยเฉื่อยเลยล่ะก็กว่าจะมาปูว่าเป็นบริษัทกว่าจะแบบนู่นนี่นั่นนะก็ ยากอยู่แต่ก็ถือว่าชุดอุปกรณ์อะไรก็ยังแบบยังมีฉากแอคชั่นที่ยังมาอยู่นะฮะ ซึ่งไม่ได้เอื่อยเฉื่อยเท่าไอ้ Fantastic Four แม่งจะจบเรื่องแล้วยังจะเพิ่งตั้งทีม <laughs> โอ้โหอะไรวะนะแต่เรื่องนี้ถือว่าดีมากนะบอกเลย มาดูส่วนนักแสดงมั้งฮะนักแสดงก็ทำออกมาได้ดีทุกคนนะมาดูคนแรกนะ เมลิซ่าแมคคาที่นะคนนี้ก็จาก Spy จากที่ผมบอกนะปีที่แล้วผู้กำกับก็พอฟิกนั่นแหละฮะซึ่งคนนี้ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะฮะจากหลังจาก Spy ก็ทำมาได้ดีเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะก็ ค่อนข้างจะเป็นคนที่นักแสดงก็โอเคเลยนะฮะ มาดูคนต่อไปนะฮะคริสตันวิกนะฮะคนนี้จาก Martian ที่ผมเคยดูนะฮะซึ่ง Martian ตอนนั้นผมบอกเลยว่าสวยมากนะฮะสวยเลยอ่ะคือไม่แก่เลยนะฮะคือออกมาเป็นแบบโหคนฉลาดเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบมันดูเหลือเชื่อมันดูน่าเชื่อถือนะฮะแต่พอมาเรื่องนี้นะฮะก็เล่นแบบรู้สึกหน้าแก่ไปนิดนึงนะขอพูดจริงตรงตรงจริงๆเลยนะว่าดูหน้าแก่ไปนิดแต่ก็ คือเขาไม่เหมาะคือเธอพอแต่งตัวเงี้ยมันดูไม่เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยอ่ะมันแบบมันไม่ใช่อ่ะแต่ทำไมเราดู Martian มันเหมือนแบบมันน่าเชื่อถือแต่พอดูเรื่องนี้แบบ มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เลยก็ไม่รู้ดูไม่ใช่จริงๆนะฮะบอกเลยแต่ก็ทำมาได้ดีนะคนนี้ก็เป็นเหมือนตัวหลักของเรื่องเลยก็ว่าได้นะ แต่ก็ถือว่าสวยอยู่แต่ก็ออกดูแก่นิดๆแบบสไตล์ลุคแก่ๆหน่อย มาดูคนต่อไปนะฮะแหมใน Ghostbusters ต้องมีคนดำอยู่หนึ่งคนสิฮะคือเลสลี่โจนนะคนนี้ก็ เล่น หนังก็ไม่เล่นเล่นนะฮะก็พูดไปงั้นแหละก็เล่นเป็นเพตตี้นะก็คนดำเนี่ยแหละที่เป็นคนที่ตัวดำที่เป็นทีมใน Ghostbusters อีกคนหนึ่งนะฮะคนนี้ก็ทำมาได้ดีแล้วก็แบบดูเด่นโดดเด่นนะก็ไม่ได้ดูแบบเหยียดอะไรขนาดนั้นไม่เหมือนในตัวอย่างที่คนเขาว่าเฮ้ยมันเหยียดไปว่าเหยียดคนดำอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะก็ไม่ถือว่าเหยียดในขนาดนั้นคนนี้ออกจะเล่นดีด้วยซ้ำแล้วก็ดูโดดเด่นนะฮะในเรื่องนี้ก็ออกมาทำให้ดีนะฮะแล้วก็ช่วยอะไรได้หลายหลายๆอย่างเลยคนนี้ มาดูคนต่อไปนะคนนี้ก็เห็นเขาบอกว่ามีเสน่ห์นะแต่ก็เหลือเกินไม่ต้องมาเคิร์นจะพูดจริงๆเขาไม่ใช่นะมันเพลงนะคนนี้ก็คือเคทแมคคินนี่นะคนนี้ก็แหมออกบ้าๆบอๆจริงเลยคนนี้บอกเลยว่าเล่นได้แบบบ้าบินมากนะคนนี้ก็แบบ คือตอนแรกที่ผมดูนะคือมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าดูรำคาญนะเล่นเป็นฮอสแมนนั่นเองนะค่อนข้างจะรำคาญนิดนึงนะแต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยคนนี้โหแม่งแบบมันเท่มันเหมาะมากคือมันตลกแล้วมันก็แบบมันดูเก่งอ่ะมันเก่งอะไรอะไรหลายๆอย่างนะตอนแรกก็ คือรู้สึกว่ารำคาญนะแต่พอหลังๆก็เริ่มชอบแล้วนะคนนี้ก็เล่นดีนะคือแบบแย่งซีนพอควรนิดนึงนะฮะคนนี้ก็ถือว่าแย่งซีนเลยล่ะ มาดูคนต่อไปนะคนนี้โอ้โหบอกเลยว่าสลัดความเป็นทอได้สักทีนะก็คือพี่คริสแฮมเวิร์ธนั่นเองนะฮะเนี่ยหลังจากที่ ปีนี้นะก็เล่นใน The Huntsman The Winter War นะก็ยังสลัดความเป็นทอไม่ได้สักทีนะฮะแต่พอมาเรื่องนี้นะบอกเลยว่า พี่แกเขาฉีกแนวฮะเขาเล่นเป็นเควินนะที่เล่นเป็นตัวแบบบ้าๆบอๆแบบโอ้โหหนุ่มทื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ ถึงจะแบบเขาเรียกว่าถึงจะสลัดความเป็นทอได้แต่ก็ยังมีแซวกันอยู่เรื่องทอเนี่ยแหละฮะว่าเฮ้ยมันเทพเจ้าสายฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะแหม บอกเลยว่า อันนี้มุกนี้โอเคนะฮะแต่ บอกเลยคนนี้คริส เฮมเวิร์ธนะเล่นออกมาได้ดีมากนะคือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าคริส เฮมเวิร์ธเล่นเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่าแบบมันโกนโอ้โหโกนเคราแบบโอ้โหผมก็ทรงใหม่ใส่แว่นอีกด้วยแหมงงเลยเฮ้ยมันคริส เฮมเวิร์ธเหรอวะอย่างเงี้ยแต่พอจริงๆพอไปดูในรายชื่อนักแสดงก็ตกใจนะคริส เฮมเวิร์ธเล่นออกมาได้แบบดีและสลัดความเป็นทอแบบมากเลยแล้วก็เล่นออกมาได้ตลกมากแล้วก็บื้อแบบคือมึงโง่มากเลยฮะคือบอกเลยเรื่องนี้โง่มากๆจริงๆเล่นออกมาได้โง่จริงๆนะฮะแบบโง่ทางที่ดีคือเขาเล่นได้โง่อะแบบนะจะพูดยังไงดีวะให้มันเข้าใจว่าคือเขาเล่นบทโง่อะแต่ก็ดูโง่จริงๆนั่นแหละแต่จริงๆเขาไม่ได้โง่นะเอางงไหมงงไหมช่างมันเถอะ มาดูส่วนต่อไปนะส่วน CG นั่นเองนะฮะโหขอนับถือเลยว่าทำมาได้ดีนะฮะโซนี่นะไม่เคยผิดหวังในเรื่อง CG จริงๆนะฮะโซนี่ทำ CG ได้ดีนะฮะช่วงนี้เป็นไรว่าดูแต่หนังโซนี่อาทิตย์ที่แล้วก็ดู The Shallow นะดู อีกอาทิตย์หนึ่งก็ดู Ghostbuster นะโซนี่เต็มเลยช่วงนี้นะฮะแหม ขอพูดถึง Ghostbuster แล้วกันนะตอนนี้ Ghostbuster นะ CG ทำมาได้ดีแบบดีมากเลยนะก็แบบดีเยี่ยมเลยนะก็ The Shadow ก็ไม่ได้ค่อยเนียนแต่ก็ถือว่ายังออกมาภาพยังสวยอยู่นะฮะบอกเลยรับประกันฮะโซนี่ทำภาพดีเยี่ยมนะส่วน CG ทำมาได้แบบดีเนียนกริบไม่เหมือนไอ้ค่ายเลยนะ Twenty เลยนะ Century Fox อะไรว่ามันค่ายเลยนะไอ้หนังเรื่องอะไรนะ X-Men เลยเนี่ยเนี่ยแบบ มันคือจะบอกว่า X-Men เนี่ยมันไม่เนียนนะฮะคือไม่เนียนเท่าไอ้ Ghostbuster เลยว่าได้นะฮะบอกเลยนะว่างานนี้เขาเนียบกว่านะฮะในส่วนของผีที่แบบทำอลังการงานสร้างผีอะไรอะไรหลายๆอย่างทำมาได้แบบดีแล้วก็เกินคาดจริงๆแบบมัน CG มันดีมากฮะเหมือนแบบการขาย CG เลยดีพอๆกับ ID4 อ่ะนะบอกเลยนะประมาณนี้เลยว่ามันดีมากนะฮะ ส่วน CG ก็ต้องขอยอมรับเลยเรื่องผีเก่าๆก็มาด้วยฮะแบบอัปเกรดความเรียวความสวยงามมากขึ้นนะแบบผีตัวเก่าๆที่ในเห็นใน30ปีที่แล้วก็กลับมานะฮะก็ถือว่าทำมาได้งานเนี้ยบแล้วก็ฝากความคิดถึงไว้กับคนที่ดูเก่าๆด้วยนะฮะแหม บอกเลยว่า CG ดีนะแล้วก็เนื้อเรื่องก็ดีนะฮะ เหมือนรู้สึกว่าเขาจะเกริ่นไว้ด้วยนะฮะหมายถึงเขาเรียกว่า Goosebumps นะฮะที่เขาทำเมื่อปีที่แล้วเหมือนเกริ่นไว้จะทำ Ghostbuster ไงไม่รู้นะก็แบบด้วยความเป็น feel ของ Ghostbuster อะไรอย่างนี้ก็ทำให้แบบมันดีแล้วมันน่าดูอะไรอย่างนี้นะฮะ Goosebumps นะฮะเอฟเฟกต์หรือจะเป็นตัวใหญ่ๆตัวประหลาดอะไรอย่างนี้ที่ทำออกมาได้แบบดีแล้วมันก็ทำให้ Ghostbuster กำเนิดด้วยมั้งฮะอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบอยากให้มี Ghostbuster แบบใหม่นะฮะ สรุปโดยรวมของ Ghostbuster นะฮะในฉบับในปี 2016 นะทำมาได้ดีเยี่ยมแล้วก็สมกับการรอคอยก็ไม่เท่าไหร่นะ จะบอกว่ามันดีเท่ามันสู้เท่าแบบปี 30 ปีก่อนได้ไหมไอ้หนังภาค Ghostbusters ในแบบฉบับก่อนนะก็บอกเลยว่าเกือบจะสู้ได้นะแต่ก็ไม่ได้นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีต้องควรดูนะฮะแบบไม่ดูถือว่าพลาดมากเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้ผมให้คะแนนไปเลยฮะ 7.5 เต็ม 10 นั่นเองนะฮะแม่โหยหนังดีอย่างนี้ต้องให้ขนาดนี้นะฮะบอกเลยว่าต้องควรดูนะไม่ดูถือว่าพลาดมากเรื่องนี้นะฮะแหม บอกเลยต้องดูนะเพราะว่านักแสดงอีกในมุกตลกแล้วก็คริส เฮมเวิร์ธที่ทำออกมาได้แบบ ฉีกแหวกแนวตัวเองอีกแล้วนะก็เหมือน The Rock ที่เล่นหนัง The Central Intelligence ที่ออกแนวตลกตลกนะฮะแบบผมก็ยังไม่ได้ดูนะเห็นเขาบอกว่ามันตลกฉีกแหวกแนวนะแบบ พี่ The Rock ทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีนะฮะแบบหนังตลกก็ได้นี่หว่าคริส เฮมเวิร์ธก็ได้เหมือนกันนะฮะแม่ บอกเลยว่าทอนี่สลัดคอมเป็นทอเลย ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะฮะทั้งหมดนี่ก็อย่าเชื่อใจผมนะว่าเฮ้ยดูเฮ้ยคนนี้มันดูต้องไปดูเลยนะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะไปดูของเชื่อคนอื่น Review ดูของคนอื่นก่อนนะว่ามันดีหรือเปล่านะฮะแม่เอาเหนอเลยดีหรือเปล่านะก็อย่าเชื่อใจผมคนเดียวนะฮะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจของผมนะฮะไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะอย่าลืมชอบกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์และคอมเมนต์นะฮะอย่าลืมถูกใจแล้วก็ถูกใจในเพจ Facebook ผมนะฮะก็ last name แล้วก็ LAST นะ NAME นะก็จะเป็นรูปหัวหมาป่าในตามในสัญลักษณ์ของ channel ของ YouTube นะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะฮะแหม ในหลังต่อไปนะก็จะมีนะฮะขุนพันธ์แล้วก็ The Purge Inter The Purge นั่นแหละนั่นแหละผมพูดผิด Purge Electronic Year นะก็อีก 2 เรื่องที่ผมจะมา Review ในอาทิตย์นี้นะก็รู้สึกว่าหนังที่ผมอยากดู 3 ครบเลย ยกเว้นไอเอนะไอเอไม่อยากดูเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย